สวัสดีครับ ผมพี่เอนะครับหรือครูเอนะครับสอน art และดีไซน์นะครับอยู่ที่โรงเรียน Krutoo Homeschool นะครับ อยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่า ในหลักสูตรที่เราใช้สอบตอนนี้นะครับก็คือเป็นหลักสูตรของเพียสันเพราะฉะนั้นวิชา art ในการสอบของเด็กเนี่ยจะมีตัวเลือกถึง 5 วิชาเลย วิชาแรกเนี่ยจะคือ Art and Design วิชาที่ 2 ก็คือ Graphic Design วิชาที่ 3 คือ 3D วิชาที่ 4 คือ Craft Design นะครับแล้วก็วิชาสุดท้ายเนี่ยคือวิชา Photo เพราะฉะนั้นในการสอบเนี่ยเด็กๆสามารถเลือกได้เลยว่า เราสนใจที่จะสอบหัวข้อวิชาไหนเป็นพิเศษไม่จำเป็นจะต้องมี skill ในเรื่องของทุกเทคนิค ก็สามารถสอบ art ได้ ในส่วนของการเตรียมตัวรอบสอบนะครับของครูตู่เนี่ยจะมีรอบสอบอยู่ 1 รอบก็คือเป็นรอบของเดือน May June ในการสมัครสอบน้องจะต้องสมัครสอบช่วง January นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของรอบสอบนะครับ การเตรียมตัวเนี่ยจะต้องมีระยะเวลาก่อน ที่จะสมัครสอบเนี่ยอย่างน้อย 8 เดือน ในประเด็นแรกเนี่ยเราต้องกล่าวถึงว่าน้องๆเนี่ยมี approach ในการเรียนที่แตกต่างกัน อย่างแรกนะครับน้องที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยที่เป็น Art and Design ต่อไปในอนาคตเนี่ย หรือว่าโรงเรียนที่เป็น Art ในระดับ A Level เนี่ย วิธีการเตรียมตัวก็จะแตกต่างจากน้องที่มาเตรียมตัวสอบเพื่อให้ได้ผลของเกรดที่ดีไปประกอบสำหรับเข้ามหาวิทยาลัยในคณะอื่นๆที่ไม่ใช่ art ประเด็นแรกที่เป็นน้องๆที่จะเข้ามหาวิทยาลัยที่เป็น art นะครับน้องจะได้ฝึกเรื่องของเทคนิคต่างๆที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ painting drawing การปั้นหรือว่าจะเป็นการ critical ในส่วนของนำประวัติศาสตร์หรือว่าในเรื่องของทักษะต่างๆเนี่ยมาประมวลผลและวิเคราะห์แล้วก็ไปพัฒนาขึ้นมาเป็นงานอาร์ตชิ้นใหม่ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของสิ่งที่น้องจะได้เรียนเพิ่มเติมนอกเหนือจากเรื่องของ skill นะครับ ในส่วนของน้องๆที่จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็ต้องการเกรด art ที่ดี น้องกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้มีความสนใจ art มากเป็นพิเศษ แต่ว่ายังพอมีทักษะอยู่บ้างเพราะฉะนั้นการสอบเนี่ยเราจึงใช้วิธีการทดลองเพื่อหาว่าใน skill ต่างๆของ Basic Art เนี่ยน้องมีความถนัดด้านไหนหรือมีความเป็นไปได้ที่จะพัฒนา skill เหล่านั้นเนี่ยเพื่อใช้ในการสอบแล้วก็เราก็จะเลือกวิธีการพัฒนาเทคนิคเหล่านั้นนะครับแล้วก็ skill เหล่านั้นเนี่ยให้เป็นเทคนิคหลักที่ใช้ในการสอบเพราะฉะนั้นน้องที่อยากจะเข้าคณะอื่นๆแต่ว่าไม่เคยเรียน art มาก่อนเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับ น้องสามารถที่จะมาคุยหรือว่ามาทดลองที่จะพัฒนา ในเรื่องของการสอบกับเราก่อนได้ แล้วครูที่เราคอยดูแลครับ ก็จะเป็นผู้ให้คำแนะนำในการสอบของน้องๆต่อไป จากที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับ ยังเป็นเนื้อหาที่เป็นส่วนเล็กๆ ที่เราเริ่มทำความรู้จักกับวิชาอาร์ตนะครับของ Krutoo Homeschool ถ้าน้องๆคนไหนสนใจหรือว่ามีคำถามที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกับทีมงานแล้วก็พี่ๆครูที่ Krutoo Homeschool ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ